ล้าๆเลย พูดตามตรงนะ เครียดเลยวะ แต่ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินนะฮะ โอ้ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เอานินจาไป ยังไม่ได้คืนรถพี่ชัย ล็อกห้องยังวะ โอเค ล็อกละ เช็คกล้องมุมกล้องแป๊บ โอเค แม่งโคตรร้อนเลยวะ มีจูนกล่องนะครับ น้ำมันก็จะหมดอีกฮะ นี่ก็ยังไม่ได้คืนรถพี่ชัยนะครับ เพราะผมเพิ่งกลับมาเมื่อวานนะครับ โอ้ what the fuck ลืม ล็อก ไอ้นี่นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้หลงหลงลืมลืมนะ ไม่ขับเอ็มแล้วครับตอนนี้ขับนินจาก่อนดีกว่า รอเคมโชคนะครับ โชคก็ยังไม่ได้ ได้วันพุธนี้นะครับ เดี๋ยวทางบริษัทเขามาเอานะ อันดับแรกผมต้องไปเติมน้ำมันก่อน โอ้เสียงโทรศัพท์อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอรับแป๊บนึง วันนี้ลูกค้าโทรมาเต็มเลย ไม่รู้ใครเป็นใครโทรมามั่วไปหมดแล้ว เดี๋ยว ได้ยินเสียงโทรศัพท์ ได้ยินจริงนะ เดี๋ยวเปิดบลูทูธกัน นั่นจริงแล้ว ฮัลโหลครับ ครับผม ไม่มีครับ ครับ ครับ โอเค ไม่ใช่ลูกค้านะครับ <laughs> ว้ายร้าน แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นมาด้วยนะ โอ้ เดี๋ยวผมขอไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ ใครชื่นชอบผลงานก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะจ๊ะ เดี๋ยวอีก น่าจะวันนี้แหละผมคงเอารถไปคืนนะครับ น่าจะวันนี้แหละว่าง แบตบลูทูธก็จะหมดก็ลืมชาร์จนะครับ หมดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ไปก่อนนะ ไปแล้วครับ ขอไปเติมน้ำมันก่อน วันนี้แดดแม่งกี่องศาวะ มันร้อนแบบ ไม่อยากออกมาเลย <laughs> อยากนอนจริงๆวันนี้มันเป็นวันหยุดผมนะครับ แต่ว่ามีลูกค้าสั่งกล่อง2ใบนะครับ เขากำลังมาเอานะครับ ผมต้องไปเอากล่องก่อน แล้วก็มีจูนรถอีก2คัน สรุปวันนี้ผมต้องจูนรถ4คันนะครับ ขายกล่องไป2ใบก็ โอเค ยังได้อยู่ ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับ ดีอยู่เฉยๆแล้วไม่ได้ตังค์นะครับ ได้ตังค์ไม่พอก็อารมณ์ดีครับ ตอนแรกว่าจะไม่อัดคลิปซะแล้ว ก็อัดดีกว่าวะ <laughs> นานๆจะได้ขับนินจานะครับ ชัวร์ เตรียมเงินมา80บาท 95 80ครับ เปิดไงวะ อ๋อ นี่ ทำไงวะนี่ครับ ทำยังไงในกระเป๋า ไปทางไหนดีวะ ไป มหาลัยรามดีกว่านะครับ ถอยยากยากดีนะขามันยังเขย่งถึง มันไม่เล้าเลยอ่ะ มันไม่มีเสียงท่ออ่ะ ท่อมันเงียบอ่ะ แต่รถมันเครื่องไม่เงียบ เครื่องดังนะเนี่ย โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ เหนื่อยโอ้ยจะทำสูงไปไหนวะ เพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆแล้วเนี่ยกระแทกทีนิดโอ้ <laughs> วันนี้เนี่ย อารมณ์ดีจริงๆ โอ้เทโค้งเทโค้ง <laughs> จริงๆผมต้องใส่ถุงมือขับรถนะ ถุงมือผมมีนะครับแต่หมาผมมันกัดไปครับกัดขาดผมยังไม่ได้ซื้อถุงมือใหม่เลย เดี๋ยวว่าจะไปซื้อถุงมือนะน่าจะซื้อวันนี้แหละเดี๋ยวดูก่อน เอายี่ห้อดีๆไปแล้วฮะ ต้องถามก่อนพี่ทนปากหมาไหม <laughs> หมากัดนะ นะเขาหยุดแล้วอ่ะเราไปดีกว่า อะไรเติมได้แค่ขีดเดียวเองนะ เดี๋ยวค่อยเติมให้แกนะครับ ผมเติมให้เต็มถังนะครับ <laughs> เกรงใจนะครับเพราะว่าจริงๆแกก็ไม่ได้ใช้รถเลยนะครับจอดตากแดดผมเห็นที่จอดรถแกแล้วผม สงสารรถเขามาก จริงๆต้องสงสารรถกูด้วยนี่แหละ <laughs> ไม่มีที่จอดเนี่ยโคตรเกลียดเลย ผมเลยยังอยากจะหาที่เช่าใหม่นะครับอยากได้บ้านด้วยซ้ำ เช่าบ้านนะมีที่จอดร่มๆนะ แต่ดูกิจการที่ทำก่อนว่ามันโอเคไหม โอ้ยเหี้ย เหวอแดกเลย ร้อน ผมมองว่า ไมค์ผมมันคงไม่คอกแคกคอกแคกนะ ผมหาฟองน้ำผมไม่เจอนะครับ ฮัลโหล ตัวเองอยู่ไหนอะ <laughs> แซวแหละ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา วันนี้ผมจะวิ่งเส้นเลียบด่วนนะครับ ไปซัดกันมันๆดีกว่า ไป อย่า โอ้ยร้อนขา ร้อนไข่นะฮะ คิดถูกคิดผิดวะเนี่ยใส่กางเกงขาสั้นเนี่ย ลืมไปนะว่ารถมันมีไอร้อนออกมาจากเครื่องนะฮะ ร้อนเหมือนกันนั่นเนี่ยดูดิโอ้โห <laughs> ร้อนขา นี่ขนาดเครื่อง300นะ ดูคติคงร้อนไข่ครับ <laughs> ร้อนยันไข่ แต่ก็ทนได้อยู่ครับ อาจจะเป็นเพราะอากาศด้วยแหละ บิดมันดีนะ โคตรมันเลย เมื่อวานผมแอบไป เทสรถกันนะครับ <laughs> แต่เขาไม่บอกว่าที่ไหนนะครับ ไป test คลิก 125 125 i นะครับ ของนักเสนะ ทำสเต็ปลูก61ชัก2มานะครับ แกขอให้ผมเอานินจาไปเทียบใหม่กับรถคลิกแกนะครับ ก็ลองมาเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าวิ่งได้150นะครับ ผมตกใจเลย แต่ผมไม่ได้เอากล้องไปนะ ผมกลัวมันมีประเด็นดราม่าครับ ซึ่งมันจริงๆมันก็ไม่ถูกต้องกับการที่เราจะไปเทสรถ นะครับ ผมก็เลยไม่ได้เอากล้องติดไปด้วยนะครับ แค่ลองให้รู้ว่าวิ่งได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ได้อ้างอิงถูกนะครับ Yeah เจอพวกพวกฮะ นินจา โคตรแรงอะรถคลิกอะ ผมบิดรอบตัดตั้งหลายรอบยังตามไม่ทันเลยนะตอนแรกอะมาตามได้ตอนปลายนะแล้วก็ไปตีคู่กันนะครับลอง วิ่งได้150แรงที่เป่ง ไปไป พี่แกก็มัวจิ้มโทรศัพท์อยู่นั่นแหละฮะ เดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็ขับดูอีกนะ <laughs> ดีเลยนะครับพี่ถูกต้องแล้วจอดดูตรงนั้นแล้วครับ <laughs> ดีกว่าขับแล้วดูนะครับผมไม่ค่อยสนับสนุนนะฮะ ต้องจอดดูนะครับจอดคุยว่ากันไป พวกรถยนต์เนี่ยชอบเลยครับสังเกตดีๆขับเป๋ๆเนี่ย นึกไว้เลยแม่งต้องก้มเล่นโทรศัพท์แน่นอนน่ะ 90% น่ะ ชอบจังเล่นโทรศัพท์ขับรถไปเนี่ย ผมเคยโดนผู้หญิงขับรถปาดหน้านะครับเลี้ยวออกมาดื้อๆนะครับดีผมหลบทันนะครับ ยุ่ยเฉยออกมาเลยอ่ะ ไม่เปิดไฟเลี้ยวไม่แรงนั้นครับปรากฏว่าแม่งคุยโทรศัพท์ครับผมยืนชี้หน้าเลยครับ แต่ไม่ด่านะครับชี้เฉยๆครับ <laughs> รู้เป็นผู้หญิงปุ๊บ เลิกเลยครับ กฎหมายเขาก็ออกมาอยู่นะครับ เล่นโทรศัพท์ บางสิ่งบางอย่างผมก็สนับสนุนนะ ผมยอมรับว่าบางทีผมก็ผิดกฎจราจรนะครับเป็นกันทุกคนนั่นแหละครับ บางคนก็มาโลกสวยใส่ผมนะครับว่าผมขับรถ ผิดกฎไม่ใส่กระจกท่อดังสารพัดสารเพอะ ขับรถ อยู่ในเลนซ้ายแล้วไงครับไม่เห็นผมไม่เคยเห็นว่ามันจะปลอดภัยเลยครับ ผมแหกกฎตลอดครับเรื่องนี้ทฤษฎีนี้ล้มเลิกไปเลย เฮ้ย รู้ได้ไงวะ แล้วมันจำได้ไงวะ น้องในกลุ่ม M นะครับ มันแสดงว่ามันจำหมวกผมแน่เลย <laughs> ชื่ออะไรนะชื่อเอ็มมั้งตกใจมันเลยว่าใครมาเรียกวะ มันไม่เคยเห็นผมขับนินจานะมันรู้ได้ไงวะ โอ้ยร้อนไข่ร้อนไข่ ยิ่งเร็วยิ่งร้อนนะลมมันระบาย ตรงนี้ชอบมีด่านผมเลยไม่ค่อยอยากมานะ ผมชิดซ้ายไว้ก่อนเลยครับ นี่ ฉันรู้นะว่ามีเปล่า ถ้ามีจะได้เข้านะครับ อ๋อไม่มีครับไม่มีปลอดภัยครับ ปกติเขาจะตั้งกันครับตรงนี้ กับตรงเนี้ยมุมเนี้ยอยู่เทิร์นเนี้ย มันตั้งได้ด้วยเหรอผมก็ยังสงสัยอยู่นะ เรื่องกฎหมายนี่ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอก มันจำได้ไงวะงงเลย ผมว่าน่าจะจำหมวกได้เพราะหมวกผมมัน limited นะฮะ หายาก ข้ามสักค่อมเลนเลย เนี่ยคอยดูนะผมขับนินจามาเนี่ยแต่ผมไปขับรถผมขับไปไม่เป็นเลย ผมจะต้องใช้ให้มันคุ้นเคยกับ msx นะครับแฮนด์เงินการนั่งมันไม่เหมือนกันนะครับ มันจะดูตลกไปเลยพอไปขับ M อะ แต่ผมก็เซ็งเขาโช้คมั่ง ตั้งนานแล้วด้วย ซื้อใหม่ดีไหม โอ้ถ้า YSS นะมันมีตั้งความสูงได้ผมเอาแล้วนะนี่มันไม่มีไง ผมไม่ชอบตัวยกโช้คนะครับ มาใส่เพิ่มไงผมว่ามันไม่โอเคเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีนะตัวยกโช้ค ต้องเอาโช้คที่มันยกเองได้อะปรับได้อะดี ร้อน ชุบ เนี่ยขับมาดูกระจกหลังเปล่าไม่รู้ ร้อนเวอร์เวอร์ ตรงที่บอกแล้วครับ บึ้ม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  เออ เออเออ ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด เบิ้ลขู่ทีหนึ่งนะคำรามคำราม เอ้ยชุบ เริ่มเมื่อยมือแล้วเนี่ย ผมว่าถ้ารถคันนี้ขับแล้วถ้าเราหมอบมันจะไม่เมื่อยครับเนี่ยถ้าลักษณะเนี่ย ยังไงก็ไม่เมื่อยอะ เนี่ยแบบบลูทูธมันเตือนแบตจะหมดแล้ว เซ็งว่ะ โอ้ยปิดบลูทูธแป๊บ <laughs> ถ้าท่อเงียบผมชอบเบิ้ลนะแต่รถผมไม่ชอบนะมันดัง อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีใครได้ยินหรอก บุ้ม เสียงมันโหดว่ะสองสูบ โอ้ยร้อน โอ้ยร้อนขา ดาดหมดแล้ว โอ้ยทำไมมันขับช้าแท้ พี่เอ้ย เอาเปิดไฟเลี้ยวอีก ออกซ้ายแล้วกัน รถยนต์มันจะขับชิวก็ได้นะมีแอร์นะครับไม่ร้อนเหมือนมอเตอร์ไซค์นะ มอเตอร์ไซค์ก็เลยจะออกอารมณ์แบบหัวร้อนนิดนึง Hot Head Rider โอ้ยร้อน วุ่นวุ่นวุ่น แล้วจะเบิ้ลทำไมวะ อย่า เดี๋ยววันนี้รีวิวรถลูกค้าดีกว่าไม่ได้รีวิว รถที่จูนไปหลายคันแล้วนะฮะหลายวันเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย ทำหน่อยทำหน่อยเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่มีลูกค้านะครับ <laughs> จริงๆมีนะแทบทุกวันไม่รู้มาจากไหน มาจากใน YouTube เหรอครับ เดี๋ยวผมเข้าไปจูนรถ อีกคันหนึ่งก่อนนะครับ กล่องพ่วงนะครับ Piggyback ผมไม่ค่อยชอบกล่องนี้เท่าไหร่นะ มันไม่ใช่ standalone ในความคิดผมนะ มันจูนรอบจูนอะไรลำบากนะครับ คือมันยังใช้กล่องเดิมเป็นตัวหลักอยู่ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ยจะจูนอิสระมันจะจูนแบบ ผมถนัดพวก 9.0 มากกว่า Piggyback ผมก็จูนได้นะครับ จะให้จูนจริงก็ได้นะครับ ใครบอกว่า Piggyback จูนยิงไม่ได้นี่มาให้ผมจูนเลยครับ ผมทำมาหมดแล้วครับ ยิงปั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 ง <laughs> ยิงกระจาย ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ร้อน โอ้